ขึ้นใบพัดนะครับ นี่ผม ผมใช้ลวด ศูนย์จุดแปด ก็ลองทำเล่นๆดูนะครับ ให้ดูว่า ใช้ฮาเจ้นขึ้นใบพัดเนี่ยทำประมาณไหน เสร็จแล้วครับ ขึ้นลวดใบพัด ถ้าทำได้คล่องก็ ก็จะเร็วกว่านี้เยอะผมเคยเห็นคนงานเขาทำกัน วันหนึ่งเยอะทีเดียว แค่มีเครื่องฮาเจ้นนี่ เป็นตัวช่วย เราก็มานั่งเล่นนั่งทำอะไรได้สบาย นะ อันนี้เป็นลวด ศูนย์จุดแปด มันจะใช้ลวดหนึ่งมิลก็ได้ อันนี้ลวดหนึ่งมิล มันจะแข็งขึ้นมา แต่โดยพื้นโดยทั่วไปใช้ลวด ศูนย์จุดแปด ก็ใช้ได้ ครับ ขอบคุณครับ